คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้จะเป็นชุดปักหลักครับสูตรใหม่มาฝากกันในมันงวดที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่วงนี้จะไล่ทำสูตรปักหลักนะครับ ให้ครบทุกหลัก ตอนนี้เรามีสิบบนครับ สูตรเก่าแล้วใหม่ ร้อยบนสูตรใหม่ บน YouTube เดี๋ยวผมจะไล่เรียงชุดล่าง สิบล่าง หน่วยล่าง คลิปนี้จะเป็นหน่วยล่างครับ สถิติหกงวดนะครับ เฟ้นหา สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้หลักหน่วยนะครับ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นี่ครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง ไปบวกศูนย์ สี่ สองคงที่ครับ ผมจะถอยหลังไปหกงวด ขออนุญาตเขียนตัวเลขคงที่ก่อนครับ ทำทั้งหมดหกงวดครับ จะลุ้นงวดที่เจ็ดกันครับ งวดที่สิบหกตุลาคม นี่ครับ หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกตัวเลขคงที่ ถ้าถอยหลังหกงวดครับ งวดแรกก็จะเป็นหนึ่งกรกฎาคม เฟ้นหาสิบหกกรกฎาคม หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดครับ บวกศูนย์ได้เจ็ด เดินหน้าสี่เป็นสิบเอ็ดแล้วเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม เจ็ดหนึ่งสามครับ งวดต่อมาสิบหกกรกฎาคมออกห้าสาม สามครับ เข้าหน่วยล่างตามที่เฟ้นหาถูกต้อง งวดต่อมาครับ หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองบวกศูนย์ได้สอง เดินหน้าสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด สองหกแปดครับ ออกเก้าสอง สองครับ เข้าหน่วยล่าง ต่อไปครับ แปดบวกศูนย์ได้แปด เดินหน้าสี่เป็นสิบสองเอาเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ แปดสองสี่ครับ สิบหกสิงหาคมออกแปดแปด แปดครับ เข้าหน่วยล่าง ต่อมาสี่บวกศูนย์ได้สี่ เดินหน้าสี่เป็นแปด เดินหน้าสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ สี่แปดศูนย์ครับ ออกเก้าแปด แปดเข้าหน่วยล่างครับ สี่งวดผ่านไปครับงวดที่ห้า เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเดินหน้าสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม เจ็ดหนึ่งสามครับออกห้าเจ็ด เจ็ดครับเข้าหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ สามบวกศูนย์ได้สาม เดินหน้าสี่เป็นเจ็ดเดินหน้าสองเป็นเก้า ออกอะไรครับหนึ่งตุลาคมห้าเก้าครับ เก้าเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง มาถึงงวดที่ เจ็ดงวดสิบหกตุลาคม หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกศูนย์ได้ห้า เดินหน้าสี่เป็นเก้าเดินหน้าสองสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง รอผลครับ ปักหลักหน่วยล่างครับงวดนี้เราคำนวณได้เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งรอผลครับ ทวนอีกครั้งครับใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกศูนย์ สี่ สองคงที่ ถอยหลังหกงวดครับ งวดแรกครับสามเข้าห้าสาม งวดที่สอง สองเข้าเก้าสอง งวดที่สาม แปดเข้าแปดแปด งวดที่สี่ แปดเข้าเก้าแปด งวดที่ห้า เจ็ดเข้าห้าเจ็ด งวดที่หกที่ผ่านมาล่าสุดเก้าเข้าห้าเก้า งวดที่เจ็ดได้เลขห้าเลขเก้าเช่นเดิมครับ เก้าห้าห้าเก้าหรือเปล่าหรือจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับลองพิจารณาดู แต่ เราขอโทษครับหรือว่าจะเป็นนี่ครับ x ห้า x เก้า x หนึ่ง ตัวแปร x คือเราไม่ทราบคือหลักสิบ เดี๋ยวไปทำหลักสิบล่างก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย